รถเข้าใหม่รอการปรับสภาพค่ะพี่ๆค่ะกับคันนี้เลยนิสสันนาวาร่า 2.5e ตัว Black Edition รถปี 2019 คันนี้ เลขไมล์เพียง 23,000 โลเท่านั้นกับราคา 369,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 เท่านั้นบอกเลยว่าภายในสวยมาก คันนี้เพิ่งเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานแต่อย่างใด เรามาถ่ายให้ดูที่แรกเลยนะคะ ของเพชรยนต์สนใจคันนี้เดี๋ยวเราไปชมคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ
Okay, let's go.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของบริษัทเพชรยนต์รถมือ2นะคะ อยู่ที่มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เลี้ยวซ้ายมา ใครมาไม่ถูกสามารถโทรสอบถามทางได้เลยนะคะ ทิ้งเบอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว หรือจะ add ไลน์มาหาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้นะคะ ลูกหมูพารถเข้าใหม่มาให้ชมคันนี้นะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานเลยนะคะ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดใดๆเลยนะคะ พามาให้ชมก่อนใครเลยคลิปนี้นะคะ เป็นตัวนิสสันนาวาร่า 2.5e นะคะ คันนี้รถปี 19 เลขไมล์เพียง 23,000 โลเท่านั้น ราคาดีมากๆเลยคันนี้ 369,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะพี่ๆ คันนี้สวยงามมากนะคะ ภายในเนี่ยพวกพลาสติกต่างๆเนี่ยยังไม่ได้แกะเลยนะคะ คันนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังมีแผนจะใช้รถเร็วๆนี้นะคะ บอกก่อนเลยว่ารีบเลยนะคะ ตอนนี้ตัวแคปนะคะ ยกสูงมีมาคันเดียว คันนี้ได้เป็นเกียร์ manual นะคะ หรือภาษาบ้านๆเราเนี่ยเรียกว่าเกียร์กระปุกนั่นเองนะคะ พี่ๆรีบๆเลยนะคะ แคปตอนนี้เข้ามาคันเดียวแล้วนะคะ รีบจับรีบจองเลยสำหรับใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะ กว่าจะได้ผ่อนอีกทีหนึ่งนะคะ พี่นู่นเลยพฤศจิกาธันวาเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่านะคะทางเรามีโปรโมชั่นให้นะคะฉ่ำๆแน่นอนนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะ ที่สนใจอยากปรึกษานะคะ ว่าอาชีพที่ทำอยู่สามารถออกรถได้ไหมลูกหมูแจ้งตรงนี้เลย พนักงานประจำนะรับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมมีสลิปหรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะข้าราชการรัฐวิสาหกิจไม่ต้องมีเครดิตก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้แล้วนะคะ แต่สำหรับกลุ่มอาชีพอื่นๆนะคะ ขอมีเครดิตให้หนูสักนิดนึงนะ ส่งดีส่งตรงไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโรนะคะ1 ปีขึ้นไปนะมีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนนะคะ สามารถช่วยดันไปได้เช่นเดียวกันนะคะ มาหาลูกหมูช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ตัวรถกันบ้างนะคะ คันนี้นะเป็นตัวนิสสันนาวาร่า 2.5e ตัว Black Edition เนาะรถปี 19 นะคะ ไมล์ 23,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 นะคะ ราคารถ 369,000 นะคะ ไฟหน้าเนี่ยได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้แล้วเรียบร้อย มีไฟ daytime ไฟเลี้ยวในตัวนะคะ คันนี้มีไฟตัดหมอกคู่ล่างให้ด้วยนะ ตัวกระจังหน้าเนี่ยสวยเลยนะคะ แล้วก็สติกเกอร์นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของ Black Edition เลยก็ว่าได้นะคะ เป็น สติกเกอร์สีดำนะคะตัดกับตัวรถสีแดงได้สวยงามมากๆเลยนะคะคันนี้นะคะแต่งทรงออฟโรดมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะแม็กเดิมจากโรงงานแบบนี้ขอบ18เลยยางอาจจะเลอะนิดนึงนะคะเนื่องจากยังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆเลยนะสันเหลี่ยมตัวรถนะคะพี่ร่องรอยนะคะอาจจะมีบ้างนิดหน่อยนะคะไฟเลี้ยวเนี่ยปรับเป็นปรับปิดอัตโนมัตินะเป็นปรับปิดแบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยมีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะคะด้ามจับเนี่ยเป็นสีดำนะคะด้ามจับเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะภายในเนี่ยกว้างขวางนะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะอ่ะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวรอสักครู่ขออนุญาตปรับเบาะนิดนึง เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะคะภายในคันนี้นะได้เป็นเบาะหนังนะสลับกับเบาะผ้าแบบนี้นะคะนั่งนุ่มๆสบายๆเลยนะคะพี่ๆด้านบนนะพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะคันนี้เนี่ยมีจอทัชสกรีนให้นะคะมีกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อยแอร์หมุนใช้งานง่ายๆนะคะคันนี้ได้เป็นเกียร์ manual นะ6เกียร์นะคะคันนี้เนี่ยได้พวงมาลัยหุ้มหนัง3ก้านนะคะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction แล้วเรียบร้อยนะคะรีโมทนะคะกุญแจเนี่ยเป็นแบบว่ารีโมทนะคะเป็นปุ่ม cruise นี่เป็นปุ่ม push start อย่างนี้นะคะเป็นปุ่ม push start แบบนี้แล้วเรียบร้อยด้านหลังนะคะพลาสติกก็ยังไม่ได้แกะเช่นเดียวกันนะคะกว้างขวางนั่งสบายเลยนะคะหัวน็อตต่างๆนะไม่มีร่องรอยการขันการไขการขยับแต่อย่างใดเลยการันตีได้เลยนะคะพี่ว่ารถเนี่ยเป็นรถเกรด A นะการันตีโครงสร้างให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเปลี่ยนเครื่องกอใหม่แน่นอนนะคะตรงนี้นะก็มีแผ่นเพจนะคะชี้แจงให้ชัดเจนเลยนะคะว่ารถของเราเนี่ยประวัติศูนย์แน่นอนนะคะรถเดิมจากโรงงานมาให้แบบนี้เลยนะคะแผ่นเพจไม่มีร่องรอยการพ่นสีทับนะไม่มีร่องรอยการชนมาแน่นอนนะคะเราการันตีให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะด้านหลังนะคะก็สวยงามเช่นเดียวกันนะคะพี่ๆไฟท้ายเดิมจากโรงงานมาให้แบบนี้ใสๆกิ๊กๆแบบนี้เลยไม่มีรอยเหลืองไม่มีรอยแตกนะคะด้านหลังเนี่ยมีกล้องหลังให้แล้วเรียบร้อยนะคะโลโก้นิสสันมีให้ครบคันด้านล่างนะคะมียางอะไหล่แหนบสองข้างเพลากลางทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะคัสทรงคัสซีไม่มีคดไม่มีเบี้ยวแน่นอนนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากได้รถไว้ใช้งานทักหาลูกหมูได้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูที่หน้าห้องเครื่องกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาต ให้ดูหน้าห้องเครื่องกันนะคะอ่ะคันนี้ให้ดูเลขไมล์นิดนึง 23,000 โลนะคะสวยงามคุ้มค่าน่าใช้มากๆเลยฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 นะคะเดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องกันได้เลย โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องกันบ้างนะคะอย่างแรกนะคะฝากระโปรงนะคะไม่มีร่องรอยแต่อย่างใดเลยนะคะเดิมจากโรงงานนะคะหัวน็อตร่องรอยการขยับนะคะ ไม่มีเลยนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะอาจจะมีรอยฝุ่นนิดๆหน่อยๆนะคะคานได้คานเดิมจากโรงงานนะคะคันนี้เป็นเครื่อง 2.5 นะคะหรือ 2,000 494 นะคะ cc หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ บางทีจำสลับกันนิดนึงนะคะอ่ะ พวกเครื่องนะคะมีดีๆแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ เครื่องเดิมนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งหมดนะคะ เครื่องเดิมโครงสร้างเดิมทั้งหมดคานเดิมทั้งหมด แบตเตอรี่ของเหลวเดี๋ยวเช็คให้นะคะ เดี๋ยวถ้ามันเสื่อมมันเสียเดี๋ยวลูกหมูเปลี่ยนถ่ายให้โอเคไหมนะคะ พี่ๆค่ะ น้ำมันเครื่องเนี่ยเปลี่ยนถ่ายให้อยู่แล้วนะคะ ปกติเลยนะคะ บอกก่อนเลยว่ามาหาลูกหมูวันนี้นะคะ ถ้าจองกับลูกหมูในคลิปนี้นะพี่ๆลูกหมูแถมประกันฉุกเฉินให้เลย1ปีนะคะ มูลค่า 5,000 บาท นะแถมประกันเครื่องเกียร์ให้อีก1ปี ประกันเครื่องเกียร์คืออะไร บางท่านไม่เข้าใจเนาะประกันเครื่องเกียร์นะคะ ก็คือครอบคลุมตัวรถนะคะ274 จุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรใด ๆ ก็แล้วแต่นะคะ ครอบคลุมอยู่ 274 จุด ถ้ารถมีปัญหาสามารถเข้าซ่อมศูนย์นิสสันได้ทั่วประเทศเลย แถมไปให้ 1 ปีหรือ 20,000 โลนั่นเองนะคะ พี่ๆ คุ้มค่าคุ้มราคาน่าใช้แน่นอนสำหรับใครที่สนใจ รีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลย ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 เท่านั้นนะคะเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงสักครู่หนึ่ง เอาละค่ะ นี่ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะ กับตัวนิสสันนาวาร่า 2.5e รถปี 19 เลขไมล์เพียง 23,000 โลเท่านั้น กับราคา 369,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 สนใจคันนี้ทักหาลูกหมูได้เลย วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ